สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง นะครับ การ เลี้ยงกบแบบลดต้นทุน ที่คุ้นกันมานานนะครับ ใน ของทางช่องเนี่ยก็ มีโอกาสได้นำเสนอไป หลายครั้งนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็มาย้ำกันอีกทีหนึ่ง นะครับในการเลี้ยงกบให้ลดต้นทุน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ ประหยัดน้ำนะครับที่มาเปลี่ยนถ่ายให้กับ กบนะครับ สิ่งที่เราจะนำเสนออยู่นี้ก็คือผักตบชวานะครับเรารู้ดีอยู่แล้วว่าผักตบชวาเนี่ย เป็นได้ทั้งอาหารของกบ นะครับแล้วก็ช่วย ชะลอเรื่องของ น้ำเน่าเสียนะครับให้กับบ่อกบ นะครับ ก็จะทำให้เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ใช้เวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำ นานขึ้นก็คือไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย นะครับ ครับเราไปดูประโยชน์เรื่องแรก ในการลดต้นทุนนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ในการเลี้ยงกบเนี่ย นะครับถ้ากบหิวๆนะครับ ถ้าท่านใดยังเป็นมือใหม่นะครับหรือท่านใดที่ยังไม่สังเกตนะครับ หรือบางท่านที่มีประสบการณ์เนี่ย จะเห็นว่าผักตบชวาเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรากนะครับ ของผักตบชวาเนี่ย กบก็ชอบกินนะครับ โดยเฉพาะลูกอ๊อดกบนะครับจะชอบกินราก ของผักตบชวานะครับ หรือบางทีทั้งใบทั้งลำต้นเนี่ย กบ นะครับก็ชอบกินนะครับกบใหญ่ นะครับนั่นก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับก็จะช่วยให้เราลดอาหาร นะครับ และอีกส่วนหนึ่งในช่วงหน้าหนาว นะครับก็จะช่วยสร้างความอบอุ่นนะครับที่หลบซ่อน นะครับให้กับกบ ของเรา เป็นอย่างดีอันนี้เป็นบ่อกบพ่อแม่พันธุ์ นะครับของทางช่องนะครับก็อย่าเตรียมไว้เพาะนะครับในช่วงหน้าหนาวนี่แหละ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอากาศอีกนิดนึง นะครับเพราะช่วงนี้ อากาศยังเย็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้อากาศดีขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำกันเรื่องเพาะกบ นอกฤดูหรือว่าการเพาะกบในช่วงหน้าหนาว นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เปลี่ยนไปหลายรุ่นแล้วเนาะเพราะว่า แต่ดีว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือ เขาจะแตกไวนิดนึงผักตบชวาหลายท่านนะครับเขาคิดว่ามันเป็นวัชพืชเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มาก นะครับเป็นทั้งอาหารกบเป็นทั้งอาหารเป็ดอาหารไก่ ได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้ว ยังช่วยชะลอ ให้น้ำเน่าเสียด้วยนะครับเป็นการปรับสภาพน้ำได้ดีเลยทีเดียว นะครับ อย่างสมมติรากเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะกรอง นะครับเวลากบถ่าย มีมูลกบออกมาอุจจาระมานะครับ ก็จะทำให้กบเนี่ย ทำให้บ่อกบ นะครับ เน่าเหม็นได้ไวนะครับอาจจะส่งกลิ่นได้ไวนะครับ รากของผักตบชวาเนี่ยก็จะไปช่วยซับไปช่วยกรอง นะครับให้ บ่อกบสะอาด นะครับแล้วก็ใช้เวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ได้นานขึ้นนะครับ ชะลอน้ำเน่าเสีย ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ จากประสบการณ์นะครับก็ เลี้ยงแบบนี้มาหลายปีนะครับก็ลดต้นทุนได้ดีเลยทีเดียว นะครับ ก็สังเกตนะครับกบก็จะโตไว นะครับเขากินตรงโน้นคือกบเนี่ยเขากินได้ตลอดแหละครับ มีอาหารแค่ไหนเราก็ กินได้ตลอด นะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะกินอาหารน้อยหน่อย นะครับกินผักตบมั่งกินอาหารกบใหญ่มั่งช่วงหน้าหนาวผมจะให้เวลาเดียว นะครับ เวลาเดียว ก็คือจะให้ โรยไว้บ่อนิดนึงแล้วก็ไว้บนฝั่งอีกนิดนึงนะครับ จะให้เวลากลางวันนะครับแต่ถ้าวันไหนไปทำงาน นะครับก็จะให้แต่เช้านะครับ ก็จะเอาไว้บนบกนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้โรยน้ำเนี่ย ช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยออกมากิน จะกินเป็นแค่บางตัว นะครับช่วงนี้เขาจะกินอาหารได้น้อยนะครับแต่เมื่อถึงเวลา เที่ยงนะครับ หรือเวลาแดดส่องถึงเนี่ยกบเขาจะค่อยๆออกมากินอาหารนะครับ เดี๋ยวไงลองจดบันทึกดูนะครับว่าลดต้นทุนจริงไหมนะครับอันนี้เราประสบการณ์มาแชร์กันลองดูนะครับ